เรียบร้อยครับผม
รายการนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องนักเลงปลาเอ็งมันเซียน ก็หลังจากห่างหายไปสัก2 อาทิตย์นะครับพอดีติด งานหลักนะครับเลยไม่มีเวลาออกหาหมาย วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ เราก็จะออกล่าปลาชะโดนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ วันนี้เราก็จะลงเรือนะครับผม ก่อนไปดูคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กัน เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า เจอร้านก๋วยเตี๋ยวครับ เดี๋ยว จัดหน่อย
เรามีที่ประจำมันก็ไม่ได้ว่าแต่วันจันทร์เรา
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวยายนานะครับ อร่อยที่สุดของดำเนิน นี่ครับที่เด็ด เรือลำนี้ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้านะครับขายเสื้อผ้ามือสอง <laughs> ไม่ใช่เสื้อผ้านะครับหยอกหยอกหยอก
น้ำถุง
นี่ครับ แทนแทน
อย่างนี้ต้องโดนดิ
มีให้เลือกครบครับ
ไอ้ดึงให้ติดตะลิ่งนี่ ไว้ร้อน โอ้โหน่าจะเสียไปเลยทีแรก
มีทุกอย่างเลยครับกระเจี๊ยบแก๊กฮวยบลูเบอร์รี่น้ำแดงกาแฟ
เก็บแก้ว
โกโก้ สุดยอดครับหากินไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เราเจอ คอกชะโดหนึ่งคอกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เป็นตากล้องนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆในสมาชิก ตีนะครับ
ตามมานู่นเนี่ย
วันนี้นะครับแม็ก เซียนปลาชะโด กำลังมองลูกคอกอยู่นะครับ
นี่เจอแม่มันแล้ว
เผื่อจะมีซุ้ม โอ้โหเจอแม่มาแล้วครับ โอ้โหมีถอนหายใจด้วย
แม่เหนื่อยแม่เหนื่อย
แม่เหนื่อยเยโด
บัตเบด คิงฟ็อก
คิงฟ็อกนะครับมัดเบรกของคิงฟ็อก เขาไม่ได้ ให้สปอนเซอร์เรานะครับแต่เราก็ เผื่อเขาจะดูคลิปนี้อาจจะเป็นสปอนเซอร์ให้ครับ
ได้สักลังก็ยังดีครับตอนนี้
<laughs> คนละสปอนเซอร์ น้องอึดซอย2คิดว่าวันนี้จะสำเร็จไหมครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่ออะไรครับเนี่ย
เหยื่อที่อะไรไม่รู้ เหยื่อที่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แดกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
เหยื่ออะไรก็ไม่รู้นะคนตีก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เลยเหยื่อเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ง่ายๆ
เหยื่อที่อะไรก็ไม่รู้ รอลุ้นครับรอลุ้น
อึดซอย2พายเรือด้วย
ตีปลาด้วย
ตีปลาด้วย สุดยอดจริงเลยครับ แห้วเป็นยังไงไม่รู้จักเดี๋ยวรู้กัน
ไม่รู้จัก เรือก็พายปลาก็ตีกะหรี่ก็ไม่เหลือ หิวหิวอย่างนี้ด้วยต้องกะหรี่ปั๊บคนละปั๊บไหม
ที่ไหนวะ
ฮะ
ที่ไหน
ร้านค้าไงพี่ เรามองไม่เห็นใครขึ้นเลย แม็กอีกแล้ว
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนปะ โดนแล้วโดนแล้วครับ
ปั๊บ
เรียบร้อยครับ
อ๋อมัน
เรียบร้อยครับผม
ผมก็ใหญ่ เฮ้ยเอากวาดเรือออกข้างนอกก่อนเดี๋ยวเข้าตะลิ่ง
ตื้ออยู่นานนะครับ
เกี่ยวด้วยดีนะ จุ่มล้อเลย
เรียบร้อยครับ สวยๆครับ
ทันไหม
ทัน
ความสำเร็จสะดวก